627 รูปภายในไม่เป็นรูปมุทุตานั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงกายายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายในไม่เป็นรูปมุทุตา รูปภายนอกที่เป็นรูปมุทุตานั้นเป็นไฉน ความอ่อน ภาวะที่อ่อน ความไม่แข็ง ความไม่กระด้างแห่งรูปอันใด รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายนอกที่เป็นรูปมุทุตา รูปภายนอกที่ไม่เป็นรูปมุทุตานั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึง กัพลิงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายนอกที่ไม่เป็นรูปมุทุตา 628 รูปภายในไม่เป็นรูปกัมมัญญตานั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงกายายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายในไม่เป็นรูปกัมมัญญตา รูปภายนอกที่เป็นรูปกัมมัญญตานั้นเป็นไฉน กิริยาที่ควรแก่การงาน ความควรแห่งการงาน ภาวะที่ควรแก่การงานแห่งรูปอันใด รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายนอกที่เป็นรูปกัมมัญญตา รูปภายนอกที่ไม่เป็นรูปกัมมัญญตานั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึงกับพริงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายนอกที่ไม่เป็นรูปกัมมัญญตา